สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้ครับ มาถึง บ้านถนนชัยนะครับตำบลกระตวนอมวลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือบ้านของ อ่า สาวนุ่นดำซิ่งครับครอบครัวบ้านฟาร์มมีสกุลนะครับพ่อยอดแม่เนอะ พี่นกพี่เน็กนะครับเจโบเจนันอยู่ที่นี่ มา กับ นี่ครับ เจ้าโชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋วของเรา ร้อยกว่าโลครับ จวดอย่างเดียว จะมาแปลงโฉมครับ บินตรงจากอำเภอแคนดงครับ จะมาแปลงโฉมที่นี่ อู่ช่างนก นะครับ ตอนนี้สีเดิมเป็นสีเทา นะเป็น Mazda Family นะครับ Mazda พันสี่ ห้าเกียร์ นี่ครับสภาพเดิมๆก็จะประมาณนี้ สติกเกอร์นี่ลอกมาจากเจ้า ออมทรัพย์นะครับ ซึ่งเจ้าออมทรัพย์นี่ก็ปัจจุบันนะครับเจ้าออมทรัพย์ ขายไปให้กับ ครูก๊อฟนะครับอาจารย์เอกชัย ครูแผนกวิชาช่างยนต์ ของ วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง นะครับ วิทยาลัยอาชีวะ ตอนนี้ก็เป็นที่ศึกษาของ นักศึกษานะครับ ที่เทคนิคคูเมืองครับ อำเภอเมืองคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นี่จวดอย่างเดียว นี่ครับ อู่ช่างนก อ่ะเปิดแฟลชให้มันสว่างสว่างหน่อย นี่ครับ Facebook ก็ตามนี้เลย พี เอ็น โอ เค พี่นก การช่างนะครับ รับต่อกระบะ รถบรรทุก นะครับ inbox ก็ได้นะ Facebook เบอร์โทรก็นี่นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด นะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำครับมาถึงก็ค่ำแล้ว อ้าวสาวนุ่นไปไหนแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังเป่ากองอยู่เลย หายแล้ว ไวเหลือเกิน วุ้นเส้นกับเจโบนะครับ วุ้นเส้นสายมันกับเจโบสายลุย ให้แวะตลาด อำเภอปราสาทอยู่นะครับ หาอะไรมา กับแก้มเย็นนี้ก่อน นี่คือเจ้า อ่าโรบอคอปสาวนุ่นน้ำซิ่ง นะครับไปวิ่งดินมา เข้ามายังเป่ากองอยู่เลยยังไม่เจอพ่อยอดก็ไม่เนอะ ธุรกิจ ค้าวัวควายครับ วัวควายขุน ของบ้านฟาร์มมีสกุล ธุรกิจหลัก นะครับเพราะฉะนั้นรถที่เห็นก็จะเป็นรถ บรรทุก วัวควายครับ รับส่งนะจากตลาด จากบ้านไปตลาด จากตลาดมาบ้าน แล้วก็ตามจุด ซื้อขายต่างๆ ไม่มีใครครับไม่มีใครอยู่บ้านเลย ยังไม่เจอใครเลย พ่อยอดไปไหนล่ะพี่นก เงียบเลยครับ ได้ยินแต่เสียงเพลงบ้านข้างๆ โอ้นุ่นมาแล้วมั้งนุ่น ใช่หรือเปล่า ใช่พ่อยอดหรือเปล่า ไปดูกันครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับมาแล้ว พ่อสวัสดีครับ มาถึงเมื่อกี้เลยพ่อ <laughs> มาจากบ้านเลยครับ โอ้นี่ไปได้มาจากไหนพ่อ
นี่แถวนี้แหละ
ตัวใหญ่เลย
เพิ่งมาถึงอ่ะ
ครับ ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียวซื้อ
กี่หมื่นละตัวนี้พ่อ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พันบาท เอามาขุนบ่
มันไม่รู้หรอกขาดทุนเยอะแล้ว
<laughs>
นี่เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วพ่อยอดบอกเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วบ้างควายคุณนะ
ทำไมดูมันเชื่องเหลือเกินนี่พ่อ
เครื่องเครื่องดีเนาะ
จูงขึ้นจูงลงสบายตัวนี้ ไปแล้วครับ
มันเครื่องดี มันแล้วแต่ตัวด้วย บางตัวก็ดื้อดื้อ
ดูไม่ตกใจเลยเนาะ
ครับ ไม่ใหญ่หรอก หนาวฝนตกไหมพี่ตีอยู่บ้าน
ตกครับ
ตกเหมือนกันนะ
สองวันที่ผ่านมาตก
บ่
สองวันเลย
โอ้ ตกบ่
ครับ
ไออยู่บ้านก็ตกนานเลยนะ
มีวันนี้กับเมื่อวานแหละไม่ตก
บ่ ตกดีเด็ด
ไปเอาอีกไหมเนี่ยหรือพอแล้ว บอกนึกว่าจะไปเอาอีก แล้วแม่เนอร์ล่ะไม่เห็นแม่เนอร์ อยู่ในบ้านบ่
ที่เพิ่งมาถึงอ่ะ
ครับ เดิน
อยู่ในบ้านเลยครับ
เดินรอบบ้านแล้วไม่เห็น น่าจะอยู่ในบ้านนะครับแม่เนอร์
คุณไม่ได้มาด้วยบอก
มาครับให้แวะตลาดกับเจ๊โบอยู่ เอารถมาคนละคัน
มาคนครับ
<laughs> เอาฟางไปให้ควายแล้วครับดูเชื่องมากเลย ควายพ่อยอดเพิ่งซื้อมาใหม่ ถ้ากระบะคันนี้ออกงานก็แน่นอนครับ ต้องมีติดรถกลับมาแน่นอน แต่ถ้าคันใหญ่ออกงานนี่ นะครับ เข้าตลาดครับ ตลาดวัวควาย เต็มนี่ก็โอ้ เยอะเหมือนกันครับ สามคันละหลักๆใหญ่ๆแล้วก็รถเล็กอีก นะครับ สองหรือสามคันนี่แหละ กระบะมีกี่คันนะพี่นก กระบะขนควายนะ สองบ่ สิบล้อสามสิบล้อสาม อะไรนะ หกล้อสิบล้อแล้วก็สิบสองล้ออ๋อ โอ้หนุ่ยแม่แม่เนยอยู่นี่แม่สวัสดีครับ
มาถึงตอนไหนนี่
เพิ่งมาถึงเลยนึกว่าแม่ไม่อยู่เดินหา
ไปอาบน้ำ
เห็นพ่อยอดกำลังมาเมื่อกี้ วุ้นเส้นกับเจ๊โบให้แวะตลาดอยู่
อ๋อ
หาอะไรมากินซะหน่อย
โอ้โห เอาไอ้คันนี้มาด้วยนะ
ครับ เอามาทำสีพ่อ
ทำสีแบบไหน
ยังนึก
น้ำลงเด็กหน่อย
ยังนึกสีไม่ออก
โอ้สวยด้วยนี่ ต้องแก่กิน นี่ นี่นะ ฮะ
อะไรนะพ่อ
ซื้อกี่หมื่นนี่
ห้าหมื่น
กระบะเดิมๆด้วยนี่
<laughs> เดิมๆหมดทุกอย่าง
อ่ายังโอ้รถไทยนี่ ไอ้รถ โอ้เอออย่างนี้แหละ
วิ่งดีพ่อวิ่งดี
วิ่งดีไหม
ครับ
เบนซิน
เครื่องเบนซินเงียบ เครื่องไม่ร้อนด้วยนี่มาร้อยกว่าโลนี่ สบายสบายเลย
บอก
อันนี้สติกเกอร์ผมลอกจากรถเก๋งขายรถเก๋งไปแล้วลอกจากรถเก๋งมาติดนี่
ขายได้เท่าไหร่
ขายรถเก๋งก็ห้าหมื่นเหมือนกัน
อ่า ให้ลอกมาติดนี่
ครับ
นะ
<laughs> ชึ่งเลยแหละพ่อลองสตาร์ทดูอ่ะ <laughs> เออเท่เลยพ่อ
ที่ หายาก ซื้อที่ไหนนะ
อยุธยา
เนี่ย
<laughs>
ลองลอง
ว่างๆพ่อก็ขับเล่น พี่นกทำสีเสร็จผมไม่ได้มาเอาง่ายก็ขับเล่นเลยขับไปหาซื้อวัวซื้อควายเลย
อู้ใส่น้ำมันเต็มถังเลยนะ
เกมันหลอกพ่อจริงๆน้ำมันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่
บอก
ขับขับไปมันลงมาครึ่งพอพอดับเครื่องสตาร์ทใหม่มันเต็มถัง
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่ามัน
ไปเห็นที่อยุธยานะ
ซื้อตามซื้อออนไลน์เนี่ยแหละพ่อ <laughs>
ซื้อไม้ไกลขับไปไหน
ขับเล่นเนาะ
อะไรนะแม่
ซื้อไม้ไกลขับไปไหน
พอยอดอยากได้เอาไปไว้ซื้อเอาไปไว้ขับหาวัวควาย
ซื้อมาเท่าไหร่
ห้าหมื่น
เอามาทำสีแบบไหน ทำสีลวดลายบ่
ตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำสีไหน
ภาษีย้ายมาแล้วบอก
จ่ายมาแล้วครับโอนเรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อย
ครับ
แต่ภาษีไม่ได้ปิด
อยู่ในนั่นแหละยังไม่ได้แปะ
ตามไว้ไม่ขับมัน
นั่นแหละให้แม่ให้พ่อยอดขับให้แม่ให้แม่เนื้อนั่งไปหาซื้อควาย
มาสด้า
<laughs> รับรองเท่เลย
เออ เดิมๆของเขาเนาะ
ครับ
ไปอาบน้ำพาน้องอาบน้ำ
ซื้อ เขา
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
เขา เขาประกาศขายตามเฟซนะ
ครับ
เดิมๆบาทเดิมๆมัน กี่ปีแล้วได้ดูพศมันไหม
รู้สึกจะเป็นเป็นน้องอยู่
ว่ามันยังสวยด้วย
เป็นน้องอยู่สี่ปี
ว่ามันยังสวยอยู่นะ
ขอบคุณครับ
เป็นอะไรนะ
อ่า
เป็นน้อง
เป็นน้องผมสี่ปีเป็นน้องเป็นน้องผมกับพี่นกนี่สี่ปี สามสิบเอ็ดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ
อ่า ก็ไม่ถือว่าไอ้นั่น รุ่นพวกนิสสันบิ๊กเอ็ม น่าจะเป็นรุ่นนั้น
น่าจะเทียบเท่ากันนะพ่อเนาะ
รุ่นนั้นเลยถ้ารุ่น น้องก็รุ่นหลังอีก
อันนี้ผมเอาสีสเปรย์พ่นเล่นเฉยๆครับวันฝนตกก็ไม่มีอะไรทำก็สีเอาสีสเปรย์พ่นเล่น
นี่นะ
คนล้อมานะ
<laughs> ครับ
นี่ต้องปะไหมหรือ เอายิงเอาเลย
ไหนพ่อ
ต้องต้องปะต้องอะไรไหมมีที่ปะไหม
อันนี้ก็ใส่มาอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
นี่เลย
ตัวนี้
ฮะ
ให้เขาให้ให้คนที่เขาขายน่ะใส่มาให้มันก็จะเป็นรูโบแบบแบบด้านข้างนี่นะแม่
อ๋อ
มันนั่งไม่ได้
อ๋อ
เขาเลยแปะให้
แบบเป็นเรียบ
ครับเวลาจอดข้างทางก็จะได้นั่งได้ด้วย
ยังไม่ทำสีครบเลย แต่รุ่นนี้นะโอ้ย ทน สีก็ได้ตอนนั้นที่เห็นอยู่บ้านนี้รุ่นนี้บอกนะ
<laughs> ไหนพ่อ
ที่เราไอ้ที่ตีเห็นอยู่ไอ้บ้านพวกเราตรงนี้
ที่ที่ผมบอกว่าสีขาวนั่นบ่
ครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้นะ
แต่มันน่าจะเป็นตัวพันสามหรือเปล่า
อ๋ออันนี้นะ
มันสั้นกว่านี้
บอก
ตัวนั้นน่ะ
ไอ้ส้มไอ้ส้มมันไปขึ้นขับรถไอ้ตะเปียกนะมันขับไม่เป็นมันถอยมันถอยมาเหยียบแล้วมันไม่ถอย
<laughs>
<laughs> มันเคยขับแต่รถใหม่ใช่ไหมพอรถเก่ามันขับไอ้เข้าเกียร์ถูกไหม
อืม
ถูกเลยเกียร์ถอยแต่ทำไม เหยียบแล้วเหยียบคันเร่งแล้วปล่อยคลัตช์แล้วทำไมมันไม่ไป <laughs> วันนั้นมันขับไอ้มันขับออกมันจะเข้าไปเอากากระโพดมัน
เอ๊ะแล้วคันนี้ สิบล้อนี่มัน เขาเรียกสีน้ำเงินอะไรพี่นก
เงินธรรมดา เงินลูไซ
น้ำเงินรูไซส์บ่ แล้วไอ้ ขยับไปนั่นน่ะ
ไอ้นั่นมันสามสีเลยนั่น
ไอ้นั่นมันสามสีพอออก
เดินไปทางโน้นมันเป็นสี
มองมันเป็นสีเขียวพอออกไป
อ๋อ นี่เรามองไปนี่เป็นสีฟ้า
สีม่วง
สีฟ้าแต่กลางวันเป็นสีเขียว
อ๋อ สามสี
ถ้าข้างหน้ามันเป็นสีม่วงถ้ามองจากข้างหน้า
ได้นุ่นไปไหนตีเห็นไอ้นุ่นเนี่ย
อาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำ
เป่ากรองเสร็จ
เห็นเป่ากองอยู่แป๊บๆพอเปิดกล้องปุ๊บหายเลยไม่รู้ไปไหน
อาบน้ำ
เปิดไฟใส่มันสว่าง อยู่นี่
อ้าว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ